สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันทำก๋วยเตี๋ยวกินเด้อ นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ อันนี้ใบ หอมผักชีน่ะ จากสวน หอมผักชีจากสวนเด้อนี่ เส้นในหมู่บ้านเขาไม่มีเนาะ แล้วอยู่บ้านบ้านข้างนอกเขา ก็เลยได้เนี่ยเส้นจะได้ เส้นหมี่ ลวกไว้แล้วเด้อโอ้ยไม่ได้ลวก แช่ไว้ เส้นหมี่ช่วยแช่ไว้ แล้วก็มีลูกชิ้น แล้วก็มี วุ้นเส้นเผื่อใครอยากกินเนาะ แล้วก็ กระเทียมเจียวนี่ ทำเองเด้อ ทอดเอเอไอ้นี่เองเด้อกระเทียมเจียว ทอดเอง หมูเนี่ยเดี๋ยวก็จะซอยหมูแล้วเนี่ย โอ้ยร้อน นี่ นี่หม้อก๋วยเตี๋ยว อยู่ไม่กินคนดอกแต่ว่า มันไม่มีหม้อน้อยล่ำหม้อใหญ่เลยนี่ เห็นไหมคะทุกคน นี่กับประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวซอย เดี๋ยวจะซอยหมู มีลมนิดหน่อยอ้อ ลืม มีพักด้วย แมงวันหลายหลายเด้อ เผลอไม่ได้เลยแมงวัน นี่ดูสิ เดี๋ยวฉันที่ซอยหมู ดูแมงวันดู โอ้ยเนาะ น่ะ เมื่อกี้ ตอนนั้นยังไม่สุกดีเนาะเลยก็เลยเอาไปใส่หม้อคืนอันนี้สุกแล้ว ดูดูแมงวันดู แกดูแมงวันดูแมงวันดู อืม ใช่หมูโลหนึ่ง อันนี้ก็มันจะไม่สุกดีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลวกแป๊บเดียว เนี่ยแมงวัน ดูเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเด้อทุกคน เดี๋ยวซอยหมูก่อนตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย อันนี้ก็เอาไปลวกใหม่แหละเนาะ ประมาณนี้แหละ ฉันจะกินเส้นหมี่เพราะมันมีเส้นหมี่โอ้ยแมงวัน ไม่ เขียงก็มัดไอ้นี่ไว้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไป เราไปลวกก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ ช่องนี่ลวกก๋วยเตี๋ยว แท้จริงชอบกินไอ้ เศษไอ้ถั่วงอกสด ลืมไปเอาหัวละผ่า นี่แล้วก็ประมาณนี้แล้วก็ใส่เครื่องเนาะ นี่ก็ เรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็จะปรุงเนาะคราวนี้ อ้ามือบัน เดี๋ยวคราวนี้จะใส่น้ำเนาะ ใส่น้ำมาแล้วนี่หอมหอม ชิมแล้วอร่อยอร่อย ประมาณนี้เลยอร่อยมากค่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน